ได้ไข่มดแดงมายี่สิบบาทจะอิ่มไหมเนาะ อืม ระวังมดกัดมือเด้อมือน้อยๆนะ มือน้อยๆนะก็ค่อยๆกินนะลูกอืม กินเยอะๆโอ้ขยับเข้ามาอีกระวังมดกัดจิมิเด้อ กินเสร็จแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไปนอนนะลูกนะ รักที่สุดสุดที่รักอ่ะกินให้อิ่มๆเลย โอ้โหกินทีละเม็ดทีละเม็ด กินคำน้อยคำน้อย ตัวน้อยๆแล้วก็ค่อยๆกิน ไหนชวนเพื่อนๆกินด้วยสิลูก ใครจะกินด้วยกับสมศรีคะ วันนี้คุณแม่ไปตลาดได้ไข่มดแดงมา สมศรีนั่งกินอย่างสบายใจเลย โอ้ย สมศรีตัวอ้วน สมศรีตัวอ้วนชอบกินไข่มดแดงนะคะ สมศรีน่ารัก ถึงฤดูการกินไข่มดแดงสมศรีชอบ ดูพุงสิลูก โอ้ยพุงก็มี เก็บพุงหน่อยนะคะคนสวย อ่าอ่าไม่เก็บ พูดเพราะๆดิ พูดเพราะๆแม่จ๋าก่อน แม่จ๋าก่อนเร็ว มัวแต่กินตั้งหน้าตั้งตาไม่มองดูแม่เลย เรียกแม่จ๋าก่อนเร็วเอาอะไรมากัดข้างหลัง แม่จ๋าก่อนอืมอร่อย ระวังเว้ยมดแดงกัดจิมิเว้ย